คะ 7.2H ค่ะ
ค่ะ ประเด็นถัดไปนะคะ ตัวชี้วัดที่ 7.2H ค่ะ ความมั่นคงปลอดภัยทาง Cyber ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดเดิมที่เขตน่าจะคุ้นเคย แล้วก็ได้ทำกันมาในหลาย ๆ ปีนะคะ ก็จะเป็น วิธีการดำเนินการให้เขตได้มีการขับเคลื่อนดำเนินการใน 7 ประเด็นนะคะ โดยก็ตัวนี้ก็จะมีแบบสำรวจนะคะได้ชื่อว่าแบบสำรวจด้านความมั่นคงปลอดภัยทาง Cyber สำหรับระบบสารสนเทศของเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ให้เขตเนี่ยได้ส่งข้อมูลต่างๆ กลับมานะคะ ทั้งนี้เขตจะได้ 5 คะแนนก็ต่อเมื่อนะคะ นอกจาก 7 ประเด็นที่ดำเนินการเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการมีนวัตกรรม หรือมีเครื่องมือในการบริหารจัดการเพื่อเพิ่มความมั่นคงปลอดภัยทาง Cyber จากวิธีการปกตินะคะ เพิ่มขึ้นมาเป็นประเด็นท้าทายนะคะ อันนี้ก็จะได้ ขออนุญาตให้สำนักสทรนะคะ ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นนี้ค่ะ
ก็จะเป็นท่านอาจารย์สมคิดจริยานุวัฒน์นะคะ คือทุกปีอ่ะแค่ทำตาม7ประเด็นใช่ไหมแต่ปีนี้สิ่งที่พิเศษขึ้นมานะคะ สิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็คือ ต้องมีนวัตกรรมหรือเครื่องมือในการบริหารจัดการมันเป็นยังไงเรื่องนี้ อาจจะลองยกตัวอย่างหรือว่าลองอธิบายให้เขตลองฟังดูอะค่ะ
ครับผมสมคิดจริยานุวัฒน์นะครับนักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการนะครับในส่วนของสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนนะครับในส่วนของตัวชี้วัดความมั่นคงปลอดภัยทาง Cyber นะครับต้องบอกว่าปัจจุบันนี้หน่วย เขตทุกเขตนะฮะผมว่าน่าจะมีหลายเขตที่เจอเรื่องของการ ถูกโจมตีต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการโดนเรื่องของเปลี่ยนแปลงเว็บไซต์บ้างหรือมีเว็บพนันหรือเว็บที่ไม่เหมาะสมมาโผล่มาที่ตัวหน้าเว็บแล้วก็มีทาง สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัย Cyber ก็มีการแจ้งไปนะครับโดยสทรเองก็มีการแจ้งอยู่เป็นระยะระยะตามที่เกิดเหตุขึ้นนะครับซึ่งตัวชี้วัดตัวนี้ก็เป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่จะทำให้หากเรามีการดำเนินการแล้วนะครับก็จะทำให้มีการ ตัวเว็บไซต์หรือข้อมูลต่างๆเนี่ยเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นหรือลดสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับโดยครั้งนี้เนี่ย7คะแนนเดิมที่เคยเต็ม5อยู่นะครับ7คะแนนดิบที่จะเกิดจากการสำรวจนะครับ เดิมเนี่ย5คะแนนตอนนี้เหลือ4คะแนนนะครับก็คือได้7คะแนนก็จะเหลือแค่4จากการคำนวณแล้วก็ไปเทียบอัตราส่วนลงมานะครับ คราวนี้ในส่วนของการที่จะได้1คะแนนเพิ่มมาเพื่อให้ได้5คะแนนนะครับก็พูดถึงเรื่องของตัวมีนวัตกรรมนะครับหรือในส่วนของเครื่องมือในการบริหารจัดการนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นคงปลอดภัยทาง Cyber นะครับเราเองก็คำนึงนะครับว่าถ้าเรากำหนดแค่นวัตกรรมเนี่ยกลัวว่าจะไปกันไม่ถึงนะครับเพราะว่านวัตกรรมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเกิดขึ้นได้ภายในปีต่อปีมันต้องมีการวางแผนการทดลองการทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะครับเพื่อให้เป็นนวัตกรรมเกิดขึ้นมาได้ ก็เลยมีเรื่องของเครื่องมือดีกว่าว่าถ้ามีนวัตกรรมโอ้โหยิ่งดีอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องมือเนี่ยที่จะเป็นการช่วยเหลือหรือเพิ่ม ความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติ ของการแนวปฏิบัติก็ตามหรือการนำเครื่องมือที่จะส่งผลประโยชน์ต่อการควบคุมความปลอดภัยตรงนี้ขึ้นมานะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นการนำระบบการมอนิเตอร์ติดตาม พฤติกรรมหรือของตัวระบบเครือข่ายต่างๆนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับหรือถ้าเกิดบางเขตพื้นที่เองก็มองว่าเว็บไซต์ เพื่อป้องกันให้เกิดความปลอดภัยของเว็บไซต์หรือข้อมูลของระบบต่างๆก็อาจจะมีการเข้ารหัสอะไรพวกนี้นำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้เพื่อดำเนินการให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อเป็นการยกระดับความปลอดภัย ในการให้บริการต่างๆนะครับก็ถือว่าตรงนี้ก็ อาจจะได้เป็นคะแนนขึ้นมาในการที่จะได้ไปถึงระดับตัว significant นะครับเพื่อให้ตอบโจทย์กับการยกระดับของคุณภาพของการให้บริการตรงนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากทางเขตพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มงานที่เป็นกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารตรงนั้นนะครับหรือชื่อย่อที่ว่าเรียกว่า DLICT ตรงนี้ในช่วยเหลือในการตอบข้อมูลหรือกรอกข้อมูลนะครับโดยปกติสทรเองเนี่ยจะแจ้ง ช่องทางในการ สำรวจหรือกรอกข้อมูลผ่านระบบที่ว่าเนี่ยนะครับ โดยปกติจะแจ้งแต่เนิ่นๆแหละครับเพราะว่าปีหนึ่งให้กรอกแค่ครั้งเดียว ปัญหาของการแจ้งแต่เนิ่นๆก็เสียคืออาจจะลืมได้ นะฮะพอลืมปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือเอ๊ะข้อมูลยังไม่ครบก็ต้องโทรตามกันนะครับยังไงก็ฝากปี66นี้นะครับช่วยกรอกกันแต่เนิ่นๆก็ได้นะครับเพราะว่าตัวไหนที่ทำแล้วก็กรอกก่อนก็ได้เราไม่ได้ปิดระบบนะครับก็กรอกได้เรื่อยๆนะครับพอถึงวันที่ดึงข้อมูลก็จะดึงข้อมูลณวันปัจจุบันออกมานะครับตรงนั้นเพื่อมาเป็นคะแนนแล้วก็ส่งไปให้ยังกพรนะครับก็กรอกข้อมูลผ่านทางช่องทางนี้ทางเดียวนะครับส่วนคะแนนตัวเลขจะส่งไปที่กพรอีกครั้งนึงนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณน้องสมคิดมากนะคะ เป็นตัวที่ทำอยู่แล้ว แล้วก็add เพิ่มเรื่องของนวัตกรรมหรือเครื่องมือเข้าไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความท้าทายหนึ่งที่จะลองดีไซน์ดูว่าในเขตเนี่ยเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนอกเหนือจากที่ทำตามปกติแล้วเนี่ย เรามีทำอะไรเพิ่มเข้าไปไหม อาจจะไม่ได้ต้องเป็นแอปพลิเคชันขนาดนั้นนะคะ อาจจะเป็นแนวทางขั้นตอนหรือวิธีการหรือว่าไอเดียในการคิดเช่น 1 เดือนล้างเครื่องหนึ่งรอบโอ้ไม่ได้ เดี๋ยวลงเครื่องใหม่ เดี๋ยวไฟล์หายนะคะอะไรประมาณนี้ลองให้กลุ่ม DLICT เนี่ยลองดีไซน์วิธีการดูว่าทำไงได้บ้างนะคะโอเคมีท่านใดมีข้อสงสัยไหมคะ onsite ออนไลน์มีข้อสงสัยไหม ไม่มีนะคะ ว่าชัดเจน ที่สุด ค่ะ โอเค